พวกมึงกล้าดียังไงกล้ามารบกวนกู จับมันไปบูชายัญ ศาลเพียงตาต้องห้าม เรื่องนี้เกิดขึ้นกับกลุ่มเพื่อนสนิทห้าคนที่ชอบท้าทายธรรมชาติ พวกเขาวางแผนพิชิตยอดดอยแห่งหนึ่งทางภาคเหนือซึ่งไม่ได้เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวทั่วไป ชาวบ้านในพื้นที่ต่างเตือนว่าดอยนี้เจ้าที่แรงและมีอาถรรพ์ซ่อนอยู่แต่ด้วยความคึกคะนองของวัยรุ่นพวกเขาไม่ใส่ใจคำเตือนการเดินทางวันแรกราบรื่นดีจนกระทั่งบ่ายวันที่สองพวกเขาเดินทางเข้าไปในป่าทึบที่มีต้นไม้ใหญ่สูงบดบังแสงอาทิตย์จนบรรยากาศมืดสลัวและวังเวงผิดปกติ ทั้งห้าคนเริ่มรู้สึกอึดอัดและหวาดระแวง แต่ก็ต้องเดินหน้าต่อไปเพื่อหาทางออกจนกระทั่งพลบค่ำพวกเขาเจอพื้นที่โล่งเตียนเล็กๆกลางป่าลึกตรงกลางมีศาลเพียงตาเก่าแก่ตั้งอยู่ศาลนั้นทำจากไม้ผุผุมุงด้วยสังกะสีขึ้นสนิมรอบๆเต็มไปด้วยตุ๊กตาเสียกบาลรูปปั้นช้างม้าหักพังและผ้าแพรสีซีดจางผูกระโยงระยางสิ่งที่น่าขนลุกคือบนศาลมีถาดใส่อาหารคาวหวานที่เพิ่งเน่าเปื่อยไม่นานวางอยู่เหมือนมีคนเพิ่งนำมาเซ่นไหว้ทั้งที่พวกเขาไม่เจอใครเลยตลอดทาง เฮ้ยพวกเราคืนนี้พักกันที่นี้แหละหนึ่งในกลุ่มพูดขึ้นแม้ทุกคนจะรู้สึกลังเลและกลัวแต่ความเหนื่อยล้าทำให้พวกเขาต้องจำใจกางเต็นท์นอนใกล้ๆศาลเพียงตานั้น คืนนั้นเป็นคืนเดือนมืดสนิทป่าทั้งป่าเงียบสงัดจนน่ากลัวไม่มีแม้แต่เสียงจิงหรีดเรไรกลางดึกคนหนึ่งในกลุ่มสะดุ้งตื่นเพราะได้ยินเสียงฝีเท้าเดินวนรอบเต็นท์ เสียงเหยียบใบไม้แห้งดังชัดเจนเขาปลุกเพื่อนๆทุกคนตื่นขึ้นมานั่งรวมตัวกันด้วยความหวาดกลัว ใครอะ คนหนึ่งตะโกนถามออกไปแต่ไม่มีเสียงตอบรับมีเพียงเสียงฝีเท้าที่หยุดชะงักลงทันใดนั้นพวกเขาก็ได้ยินเสียงดนตรีไทยโบราณแว่วมาตามลมเสียงระนาดเสียงฉิ่งเสียงปี่พาทย์ผสมผสานกันเป็นท่วงทำนองที่โหยหวนและเย็นเยือกมันดังมาจากทิศทางของศาลเพียงตาเสียงดนตรีค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งพวกเขาเห็นแสงไฟวูบวาบจากตะเกียงน้ำมันค่อยๆลอยออกมาจากความมืดมุ่งหน้ามาทางเต็นท์ภาพที่ปรากฏอยู่เบื้องหน้าท่ามกลางแสงไฟสลัวทำให้พวกเขาสติแตกเห็นขบวนแห่ผี นำหน้าด้วยร่างชายฉกรรจ์ร่างสูงใหญ่ผิวดำคล้ำ นุ่งผ้าเตี่ยวสีแดงเลือดหมูถือคบเพลิงและดาบโบราณใบหน้าทะมึงทึงดวงตาแดงก่ำตามมาด้วยนางรำชุดไทยโบราณเก่าขาดรุ่งริ่งใบหน้าขาวซีดเหมือนกระดาษทาปากแดงจัดแต่ดวงตากลับกลวงโบไม่มีลูกตาพวกเธอร่ายรำด้วยท่าที่แข็งทื่อและบิดเบี้ยวข้อมือและข้อเท้าบิดงอผิดรูปตามหลังขบวนคือเสลี่ยงไม้เก่าคร่ำคร่าบนเสลี่ยงมีร่างหญิงชรานั่งอยู่เธอสวมชุดไทยโบราณสีทองหมองคล้ำใบหน้าที่เหี่ยวย่นเต็มไปด้วยรอยแผลเป็นหน้าเกลียดผมยาวสีดอกเหลาเผ้ารุงรังเธอแสยะยิ้มจนเห็นฟันสีดำที่เหลืออยู่เพียงไม่กี่ซี่ ขบวนแห่ผีหยุดลงตรงหน้าเต็นท์หญิงชราบนเสลี่ยงค่อยๆชี้มือที่แห้งเหี่ยวเหมือนกิ่งไม้ชี้มาที่พวกเขาทั้งห้าคน แล้วพูดด้วยเสียงแหบพร่าที่ดังก้องกังวานในหัวของทุกคน
พวกมึงกล้าดียังไงที่มารบกวนพวกกู
เสียงหัวเราะดังลั่นป่าเป็นเสียงหัวเราะที่เสียดแทงเข้าไปถึงขั้วหัวใจเหล่านางรำและชายฉกรรจ์ต่างพากันหัวเราะตามอย่างบ้าคลั่ง เสียงหัวเราะผสมผสานกับเสียงดนตรีไทยโหยหวนดังสนั่นหวั่นไหวจนป่าแทบแตกทันใดนั้นหญิงชราก็ตวาดเสียงดังลั่น
จับพวกมันไปบูชายัญ
สิ้นเสียงคำสั่งเหล่าผีร้ายก็พุ่งเข้ามาหาพวกเขาอย่างรวดเร็วพวกเขาทั้งห้าคนกรีดร้องด้วยความหวาดกลัวสุดขีดต่างคนต่างวิ่งหนีแตกกระเจิงไปคนละทิศละทางในความมืดของป่าเช้าวันรุ่งขึ้นชาวบ้านที่ขึ้นมาหาของป่าพบเห็นเต็นท์และข้าวของแตกกระจัดกระจายอยู่ใกล้ศาลเพียงตาหลายวันต่อมามีการค้นพบศพของพวกเขาในสภาพที่น่าสยดสยองศพแรกพบถูกแขวนคออยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ห่างจากศาลเพียงตาไม่ไกลศพที่สองนอนตายอยู่ในลำธารร่างกายบิดเบี้ยวผิดรูปศพที่สามถูกพบในสภาพที่เหมือนถูกสัตว์ป่าฉีกทิ้งส่วนอีกสองคนที่เหลือไม่มีใครพบเห็นร่องรอยของพวกเขาอีกเลยจนถึงทุกวันนี้ชาวบ้านเชื่อกันว่าพวกเขาได้ล่วงเกินเจ้าแม่ผู้ปกปักรักษาดอยแห่งนั้นได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของขบวนแห่ผีสยองขวัญที่ยังคงวนเวียนอยู่ในป่าลึกตลอดกาลถ้าคุณคิดจะเดินป่าอย่าลืมเคารพสถานที่และอย่าลองดีกับสิ่งที่คุณมองไม่เห็นบางครั้งบทโทษอาจน่ากลัวกว่าความตาย